ครัวก่อนเนี่ยนี่นะพ่อครัว <laughs> ถ่ายไปฝากคนทางโน้น อันนี้แม่ครัว
แม่ครัว
แม่ครัวมือทอง <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะอร่อยกันกับข้าวที่ San Jose โอเค วันนี้มีอะไรบ้างนะกับข้าวเรา
นี่มาเลยถ่ายนี่
เราต้องไปถ่ายลงเฟซ อัพ นี่โอ้โห
นี่อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ปล
ท้องฟ้ามืดมัวม
อันนี้ก่อน
าราดพริก
องสลัวทั่วฟ้าเมืองไทย
นี่ทอดใหม่ๆกรอบๆโอ้แล้วมาตรงนี้ดูปู
ผู้คนทั้งหลายต่างหวั่นไหว ในเหตุการณ์
ปูผัดผงกะหรี่
จะไปที่ไหน
และนี่ปลาอะไรเนี่ย
ไม่อุ่นใจดังวันวา
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวทำ
เหมือนมืดแปด
ปลากระเทียมค่ะ
อ๋อปลากระเทียม
ด้าน วันคืนผ่านมีแต่
ปลากระเทียม
อ๋อ
ทุกข์ใจ
นี่ปูผงกะหรี่
นี่ปูผงกะหรี่โอ้
พ่อทุกข์
ปลากระเทียมไอ้แกง
วันนี้
พ่อเศร้า
กระดูกหมูอยู่โน่น
ไม่เข้าใจทำไมฟ้ามืด
แล้วก็มีแกงกระดูกหมู
นี่
โอเค
มัว ลูกลูกต่างกลัวพายุฝนร้อนรนใน
นี่ไม่ใส่
นี
ใจ่
กระดูกหมูต้มไว้เรียบร้อยแล้วตุ๋
ต่างคนต่างคิดแก้วิกฤตให้ผ่านพ้นไป
น
โป๊แตก
กลายเป็นกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่
นะทำไปแม่ครัว
ทำให้พ่อยิ่งทุกข์เหลือทน
เดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วไปอัพให้ดู
ยิ่งคิดยิ่งเศร้า
น้อยก็เหมือนเดิมเนาะไม่แก่ลง
ทำให้ลูกไม่เข้าใจ
ยังสวยเหมือนเดิมเลย
กัน ทุกคืนทุกวัน
อ้วนกว่าเดิม
ดีแล้วแหละมีเนื้อมีหนัง
ใจพ่อนั้นกังวลเรื่อยไป ลูกๆทั้งหลายไม่สามัคคีพ่อนี้กลุ้มใจ
ครัวกว้างนะเนี่ยถ่ายไปให้ลุงเดชดูด้วย ให้พี่นันดูซิเนี่ยดูครัวเขาในตู้เย็นเนี่ย
จะบอกยังไงให้ลูกเลิกทะเลาะกัน
ตอนนี้พ่อครัวกำลังจะคลุกละ
พ่อหายโศกเศร้าเมื่อลูกเข้าใจ อภัยให้กัน
นี่
พ่อจะสุขสันต์เมื่อลูกนั้นรักกัน
เหม็นไหมได้กลิ่นไหมอ่ะ
กลิ่นมีแต่ว่าไม่เยอะหรอกนะ
ด้วย ใจ หรือลูกทั้งหลายคิดว่าพ่อต้องทำอย่างไร
นี่ตรงนี้หล
บอกพ่อัก็ได
งข้างห้ลังด้านหลัง
อย่าให้ทนทุกข์อย่างนี
ที่ล้างช่วยล้างชาม
้เล ย
ตรงนี้ที่เก็บของ นี่อีกตู้เย็นอีกหลังนึง นี่โอ้นี่เก็บของ เชลฟ์เก็บของ ของที่ซื้อมาแล้วก็จะเอาไว้ตรงนี้
สั่งเขามา
เราไม่ต้องขนใช่ไหมอันนี้เขาเอามาเลี้ยงให้เราเสร็จหรือว่าเราต้องมาเอง
โอ้ลูกน้องเขาทำไอ้แม็กคนล้างจาน
อ๋อเอาจ้างแม็กล้างจาน
เราไม่มีปัญญาหรอก
ยิ่งคิดยิ่งเศร้า ทำให้ลูกไม่เข้าใจ กัน ทุกคืนทุกวันใจพอนั้น
หมูหมากาไก่เราก็อยู่ในเนี้ย
โอ้มืดในนี้มันมืด
กังวลเรื่อยไป
มองไม่ ตู้เย็น
ลูกๆทั้งหลายไม่สามัคคีพ่อนี้กลุ้มใจ
โอเค อือฮึ
จะบอกยังไง
กว้างดีจังเลยโอมีล็อกเกอร์ด้วย
ให้ลูกเลิกทะเลาะกัน
ไว้สำหรับใส่ ของ
พ่อหายโศกเศร้าเมื่อลูกเข้าใจ
เอามี walk in ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย
อภัยให้
โอ้ยนี่ข้างใน
กัน
walk in โอ้ย
พ่อจะสุขสันต์เมื่อลูกนั้นรักกันด้วย
ถ่าย walk in นึกถึงสมัยอยู่ร้านสารแดงเลย
ใจ หรือลูกทั้งหลายคิดว่าพ่อต้องทำอย่างไร
อ๋อนี่
บอกพ่อก็ได้อย่าให้ทนทุกข์อย่างนี
ดูกัน้ชัดๆโอ้โหพี่นันปุ๊บ
เล ย หรือลูกทั้งหลายคิดว่าพ่อต้องทำอย่างไร
<laughs> อาหารมายิ้มหน่อยพ่อครัวแล้ว
บอกพ่อก็ได้อย่าทำให้พ่อต้องทนทุกข์ใจ
<laughs> นี่บรรยากาศภายในร้าน ผัดเสร็จแล้วพ่อครัวล้างกระทะแล้ว <laughs> พ่อครัวมือทองเสร็จแล้วกระทะจะไปแล้ว โอ้โห พี่นันเห็นแล้วตกใจ บริเวณนี้บริเวณหน้าร้าน ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะเริ่มค่ำแล้วก็จะมองไม่ค่อยเห็น นี่ประตูทางเข้า ในร้าน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟเพราะทุกคนยังไม่ได้มากันตอนนี้พ่อครัวกับแม่ครัวเขามาทำกับข้าวไว้รอก่อน เดี๋ยว5 โมง พวกโบพวกแดเนียลก็จะพากันมา นี่ถ่ายภายในร้านแล้วก็ข้างหน้าร้าน เอาไปดู เอาไปให้คนที่ไม่ได้มาดู
ขอบคุณที่การุณฉัน
วันนี้ร้านปิดก็เลยเงียบไปหน่อย ไม่มีคนวันนี้วัน Thanksgiving อาจจะพูดไม่ค่อยถูก แต่ก็เต็มใจที่จะพูดนะ เหมือนกับรักนะจุ๊บๆอะ หวังว่าทุกคนฟังแล้วก็คงจะเข้าใจ ที่เราพูด ก็เลยถ่ายไปฝากเพื่อนๆดู แล้วก็ให้พี่นันและคำนวณดู ว่าร้านหลานก็เป็นยังไง ก็โอเคนะ เป็น2ห้อง ใหญ่ๆ ครัวก็กว้าง ในครัวเราก็ไปถ่ายมาให้แล้ว ทีนี้บริเวณในร้าน วันนี้ร้านเขาปิด เขามาเปิดทำอาหารให้เรากินโดยเฉพาะ วันนี้มีลาบปาก <laughs> เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้มีต้นไผ่ นี่ประตูเข้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีต้นไผ่ อ่าฮะ
ในใจ
นี่ตรงนี้เป็นหิ้งพระ เป็นเคาน์เตอร์ มาดูนี่กันว่ามีเบียร์อะไรมั่งเนาะ จะพามาดูเบียร์ ว่าเขาขายเบียร์อะไรมั่งที่นี่ นี่ไวน์ โอเค นี่ไวน์ นี่ไวน์ นี่ไวน์ยี่ห้อนี้
ดอกเอ๋ยดอกไม้
ยี่ห้อเดียวกันหมด นี่เบียร์ไทย เบียร์ไทย เบียร์สิงห์ครับ สิงห์ครับ สิงห์
เป็นแรงพลัง
โอเค แล้วก็อันนี้เบียร์อะไรเนี่ย
ก้าวต่อไป
เฮเนเก้น อ๋อ เฮเนเก้น โอเค เราไม่สันทัดเรื่องเบียร์ เราไม่ค่อยรู้หรอกว่าเบียร์อะไรมั่ง
ด้วยใจ
แต่นี่ก็เป็นผลไม้วางอยู่ด้านล่าง นี่ <laughs> นี่อีกมุมหนึ่ง ต้นไผ่
เป็นดังสายฝน
เขาจัดร้านได้สวยดี
กลั่นเป็นสายชน เพื่อให้ผู้คน ทั้งหลายป่าไม้ชุ่มเย็น
นี่พระพิฆเนศ ธงชัยอันนี้เรียกพระพิฆเนศใช่ปะ
จะอยู่แห่ง ไหน ให้ชีวิตไม่ลำเค็ญ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ
นี่ทางเข้า เราก็ได้ถ่ายไปแล้วทางเข้า นี่อีกด้านข้างที่จะเข้าไปห้องน้ำ แถวนี้ก็มีอยู่หลายโต๊ะ ตอนนี้ธงชัยเข้ามาเปิดไฟให้แล้ว สว่างไสว มาแล้ว เจ้าของร้านเดินมาแล้ว
คนมีตังค์อ่ะ
แหมคนมีตังค์ดูซะก่อน ดูในคอดูในคอแหม
ดูซะก่อน ดูซะก่อน
พระเหลืองพระ <laughs> เล่นเกมเล่นเกม
ตามันไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหม
มันเหลืออยู่แก้วเดียว
No. One and one now.
เดี๋ยวขอแว่นก่อนเดี๋ยว
No, it doesn't have the glasses.
เอา
อันเดียวเองง่าย
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ลง
เดี๋ยว ติดเลยนะถ้าตรงลงโป๊ะแน่นอน
It's you. It's you.
Recording you playing computer.
That's not fair.
ไอ้ที่เกลียวเกลียวเนี่ยไม่เข้าใช่ไหม
ไกลไปจัดเลย
มันลอยเลย
นี่ต้องดูนี่ต้องดูนี่
เหลืออยู่แก้วเดียวเลยยะ
ฝ่าย San Jose ชนะวันนี้
มันยังไม่เมามันยังไม่เมา
<laughs> ชนะ LA ทีม LA แพ้ซะแล้ว
เสมอเสมอ
ต้องให้เมาก่อน
เอ๊ะทำไมเมาแล้วแม่นวะเนี่ย
รอบสุดท้าย
เอาหน่อยเดียวนะครับ
รอบชิงชนะเลิศนี่รอบชิงชนะเลิศ
เดี๋ยว
รอบชิงชนะเลิศ There's only three cups.
No, but the next one.
Yeah.
See, the more buff we get, the more exciting it gets. Because we're like.
กูว่าจะไปเอาทีวีสักเครื่องคงจะไปหลับก่อนเลย
Well, you gonna go get